สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ม้าโยงขวา บุกเอามัน วันนี้เราก็นะฮะกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็นะช่างยันออกแต้มได้ไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับนะออกแสดงความคิดเห็นกันก็โอเคครับได้ครับนะเพราะว่าผมจะได้เห็นแต้มไปด้วยนะฮะผมก็นะฮะก็เล่นได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับระดับเซียนอะไรนะครับนะต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะยินดีนะครับนะสำหรับคำติชมนะของเพื่อนๆนะวันนี้เราก็มาอยู่กับม้าโยงขวาเจอม้าโยงขวาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าวันนี้นะม้าโยงขวาบุกเอามันนะฮะอือหือหมากสีขาวนะครับเราก็บุกก่อนเราก็ต้องบุกให้ได้บุกให้มัน จังหวะนี้ยกขึ้นโคนขึ้นไปโอ้เดี๋ยวนี้นะฮะเจอกันบ่อยเหลือเกินฮะเรือนกกระจิบเนี่ยนะโอ้โหเปิดโคนเก้าล้าวมาถ้าเป็นคู่ต่อสู้โอ้แสดงว่าเขาดูช่างยันมาใช่ไหมเนี่ยตายแล้วเอาเรือนกกระจิบมากดสองลำเลยโอ้โหตายตายอย่างนี้แล้วเราจะแก้ยังไงแล้วเนี่ยเอาดันเข้าไปดันเข้าไปอือหือกินตัดเอากินตัดกเข้าไปด้วยแม่ขุนต้องวิ่งแล้วครับขุนต้องวิ่งนะฮะเอากินเม็ดไปก่อนนะโดนจับสองเอาแล้ว ดันเบี้ยเข้าไปเอาเบี้ยตัวนี้จุดอ่อนอืมโอ้โหคู่ต่อสู้ไม่สนใจด้วยกินตัดเข้าไปอีกอืมโอ้โหไม่รู้ว่าใครบุกใครนะครับสีแดงก็นำซัมเมอร์เซลเข้ามาแต่ก็กินตัดจี้มาเข้าไปอีกเขาก็กินตัดเข้ามาขุนขุนขุนต้องหลบแล้วครับนะไม่หลบอยู่ไม่ได้นะก็แทงแทงสูงมาก็ดีนะแทงสูงมาก็ดีนะเป็นแท่นเป็นแท่นนะแต้มนี้ต้องหลบแล้วครับอยู่ไม่ไหวนะอยู่ไม่ไหวหรือจะเอาโคนขึ้นเขากินตัดแต้มนี้โอ้เขากินตัดแต้มนี้เข้ามากินอืมเอาขุนหลบก่อนดีกว่านะครับนะเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่ไหวแล้วครับสีขาวบุกไม่ขึ้นนะฮะตอนนี้ คู่ต่อสู้ดันโคนยัดเข้ามาอีกบุกมาอีกอือหือ เอา เรือจับม้าไว้ก่อนอืมเรือจับม้าไว้ก่อนนะครับ นะเรือจับม้าไว้ม้าเป็นภาระโอ้ม้าไม่เป็นภาระแล้วเพราะว่าโคนมาผูกแต่นี้ยกขุนขึ้นไป แทงม้าหรือเปล่า โอ้โห เอากินตัดเข้าไปแหมกินกันให้มันเข้าไปแต่นี้ก็เม็ดกินกวบเข้าไป โคนแทงม้าอีกไหมโอ้โหโดนกดอีกอืมโดนกดก็ ต้องหลบแล้วครับอยู่ไม่ได้นะหลบไว้ก่อน โอ้แต้มนี้แต้มนี้นะฮะ ยังไงนะฮะคู่ต่อสู้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะสงสัยจะไป จะเป็น เอฟ ซี ช่างยันด้วยหรือเปล่านะฮะแหมเรือนกกระจิบสองลำนะฮะเอาจังหวะนี้ยกมามาจะมาตีผ่องลูกคาดกินโคนอือหือ เอาโคน เอาโคนยัดมาแทงผ่องไปก่อนตีผ่องโอ้โหอันนี้มาแทงผ่องนะพลาดกันไปแล้ว ผ่องเข้าไปอ่ากลับไปปิดมั่งแล้วก็โคนยัดมาเข้าไป มาตี ผ่องเข้ามาเอาจับ ขยับไปไหนโอ้โหขยับไปไม่เดไม่ได้นะต้องติดมาต้องติดมาแต่นี้คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้เอาโคนยัดมาอีกอือโอ้โหแต้มชุลมุนชุลเกนะฮะ จังหวะนี้ โอ้เรามีเอาม้าฟันโคนเขาใช้เบี้ยกิน เขาไปใช้เบี้ยกิน กินจี้ม้า กินจี้ม้าแล้วเอาม้าตีลุก โอ้โห เอาแบบนี้แล้วกันนะดูกันเอาเองนะกิน กวบไปเขาก็กินกวบมาแต่นี้เขาจี้ม้าใช่ไหมจี้ม้าถ้าเราเอา ม้ากินเบี้ยเขาเอาเรือกินม้าเสียฟรีนะตีผ่องเข้าไปแต้มนี้นะ แต้มนี้ผ่องเข้าไปเขาใช้อะไรกินเอ่ย นะ มีแต้มศอกกลับนะเอาเขากินเอาม้ากินแล้วก็กินกวบจี้โคนเข้าไปมีแต้มศอกแต้มนี้ไงครับเอาเรือตีผ่องเข้าไป นี่กินม้าเอาสอดไส้มาอย่างนี้ก็กินผ่องเข้าไปอีกอือหือไปทางไหนเอามาอยู่ตรงกลางมาอยู่ตรงกลางโอ้โหแต้มนี้หน้าบ้านเราก็ไม่ค่อยดีนะโดนกดอยู่แทง เอ่อเบี้ยแทงลอยม้าเอาโคนลอยอือหือเอาอย่างไงดีเอา เอาม้าออกมาก่อนดีกว่านะเอาออกมาก่อน นะ กันเขาหงาย กันเขาหงาย คู่ต่อสู้ยัดโคนไหมยัดโคน โอ้โหเรือสองลำนี่จากกันไม่ได้นะเสียเสียตัวหนึ่งนะถ้าจากกันมาเนี่ยเสียตัวหนึ่งแต้มนี้ คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ มีอะไรมาหงายไม่ได้นะ มีอะไรมา โอ้ จะมีอะไรเข้ามาเอ่ย อืม ก็ต้องดูเขานะครับ นะ ดูเขาก่อน อ๋อ มีลอย คิดอยู่แล้วว่าต้องลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป ลอยมาก็เอาขึ้นไปผูกไว้ก่อน อืม ยังกินไม่ได้คนผูกอยู่ อืม คู่ต่อสู้ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ อย่าคิดว่าแต้มน้อยๆนี่ไม่มีแต้มนะครับนะ บางคนนี่แต้มน้อยนี่ แต้มห้าร้อยเรายังโดนทุบมาแล้วเลย อือหือ เอา จังหวะนี้เอายังไง โอ้เขาหงายนะ หงาย อือหือ หงายก็ แม่ เรากินไม่ได้นะครับ เราเอาม้ากินเบี้ยไม่ได้นะฮะ เรือเราขาดนะครับ ก็ต้องประคองไว้ก่อนนะ แต้มนี้คู่ต่อสู้ อือหือ กินเอาเรือกินนี่เรือเราขาดนะครับ ถึงเราจะได้สอง เอ้า คู่ต่อสู้กินเข้ามาเลย กินเข้ามาก็ต้องกินนะฮะ ขุนกินไม่ได้ โขนกิน โอ้โห โขนกินเขาลอยมาอีกแล้วแม่ ลอยดีจังเลยนะครับ แล้วเรือเรายังอยู่ตรงนั้นยังออกไม่ได้ โอ้ แต้มนี้มีนะ แต้มนี้มี มีได้นะ มีได้นะครับ เอาหมาผ่องไปก่อนนะ อ้าว ขึ้นมางี้ก็ผ่องเข้าไป นะ หมากลุก เอาลุกผ่องเข้าไปนะครับ อ่า อย่างนี้เรา เราไม่กินนะ เราไม่กิน เราไม่กินเรือ เราจะกินขุนไว้ก่อน ผ่องเข้าไป แหม กินขุนไม่ได้นะ กินเบี้ยไปก่อนนะฮะ รักษานะฮะ รักษาพรรคพวกไว้ก่อนครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องกินสัตว์ใหญ่นะ เป็นการแลกตัวการลดตัว อ้าว แบบนี้คู่ต่อสู้ เอาเรือมากดก็กิน เรือกวบเข้าไป นี่แลกกันเข้าไปขนาดนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นะ คู่ต่อสู้หมดตัวแล้วนะครับ หมดตัวเดินนะฮะ เราก็มีตัวมีอานุภาพที่มากกว่าก็ผ่องเข้าไป ขยับเข้าไป แล้วก็ขยับเข้าไป กินเข้าไป เอาขยับคุณเข้าไป ออกไม่ได้นะครับ ให้ออกไม่ได้นะ เบี้ยยังมาไม่ได้ เอามาแบบนี้ก็ แหม ผ่องเข้าไปก่อน ผ่องเข้าไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป อยู่ อยู่แถวนี้แน่ อืม คู่ต่อสู้ดันเบี้ยเข้ามาก็ดันคุณขึ้นไป ดันเบี้ยเข้ามาอีก เอา หมาผ่องเข้าไปก่อน นั่นไม่ยอมหนีด้วย ไม่ยอมหนี ไม่ยอมหนีก็ผ่องเข้าไปอีก อืม บอกแล้วขอเอามัน ขอเอามัน เอาขุนอ้อมมา เอาขุนมาติดกินเบี้ย นับก็ยังนับไม่ได้ เอากินกวบเข้าไปก่อน เอากินม้า กินม้า โยกม้ากลับมา อ้าวโยนให้กินโยนให้กินก็กินควบเข้าไป ออกไม่ได้นะครับยังออกไม่ได้อยู่นะนับสิบหกนะฮะก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะรอดนะครับดันเข้าไป ขึ้นไปแล้วก็ ดันขุนเข้าไป แล้วก็เอาโคนลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ช่างยันก็มีมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันหนึ่งเกมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับท้ายคลิปวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย